ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะคุณผู้ฟังเราอยู่ด้วยกันมานะคะ เข้าสู่ชั่วโมงที่ 3 ของเราแล้วนะคะ แล้วก็นั่งไถนู่นไถนี่แล้วก็เห็น BTS นิดนึงอ่ะนี่นู่นนั่นนั่นแล้วก็เห็นข่าวที่เกี่ยวกับ เรื่องของที่เราจะต้องรู้กันนะคะ ว่าสมมติถ้าใครที่กำลังเตรียมตัวที่จะไปเที่ยว ในส่วนของเชียงใหม่บางพื้นที่ค่ะเขาตอนนี้เขาประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกแม่สาเป็นการชั่วคราวนะคะคุณผู้ฟัง เพราะว่าช่วงประมาณบ่ายสองกว่าๆมีน้ำป่าไหลหลากในบริเวณน้ำตกแม่สาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ไถดูในของสวพ91นะคะ เพราะว่าก็เป็นภาพที่แบบหนักพอสมควรและรวมไปถึงแม่น้ำน่านเขาก็บอกว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้น อันเนี้ยแต่ละพื้นที่ก็จะมีความกังวลที่แตกต่างกันนะเมื่อกี้ผมคุยกับ หลวงพ่อที่วัดแถวแถวประจวบ อันนั้นคือฝนไม่ตกเลยแห้งนะคะ มีแต่ครึ้มแต่ไม่ตก บอกเรากะเกณฑ์อะไรกับธรรมชาติไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นผู้เฝ้าสังเกตเราอาจจะต้องตั้งรับในบางเรื่องนะคะ ให้ดีๆ แล้วก็ในส่วนที่เราตั้งรับไหวเราก็ตั้งรับ แต่ในส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือหรือการดูแลจากทางภาครัฐหรือหลาย ๆ ส่วน ก็ขอให้ทุกอย่างมันเร็วก็แล้วกัน เพราะอย่างล่าสุดถ้าตามข่าวก็จะมีบอกว่าปลาในแม่น้ำกกมีติดเชื้อเมื่อกี้เห็นแล้วแบบขนหัวลุกอะก็นิดนึงมันก็เป็นห่วงอีกน้ำก็ท่วม แล้วเขาจะต้องบริโภคปลาแล้วก็จะต้องใช้น้ำใช้อะไรยังไง อันนี้ก็หวังใจว่านะคะ การทำงานเป็นรัฐบาลอ้อมเชื่อว่าไม่ได้ง่าย แต่เมื่ออาสาเข้ามาแล้วสิ่งที่ทำได้คือทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ค่ะคุณผู้ฟังทุกคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็ ขอส่งกำลังใจไปให้กับคนที่กำลังประสบภัยอะไรต่างๆนะคะ อันนึงค่ะ อันนั้นเราก็ต้องพูด แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องพูดเหมือนกันสำหรับใครที่กำลังมองหาทางเลือก ที่จะทำให้เงินของคุณเติบโตขึ้นมาอีกสักนิดนึง กับฤดูรับดอกเบี้ยให้ชุ่มฉ่ำด้วยเงินฝากดอกเบี้ยสูงกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ มีอยู่ 2 แบบนะคะคุณผู้ฟังแบบหนึ่งคือ 4 เดือน อีกแบบหนึ่งคือ 7 เดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.20% ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.41% ต่อปี และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาทเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.30% ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.52% ต่อปี และถ้าคุณฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปจะรับดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.40% ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.64% ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำนะคะคุณผู้ฟังอยู่ที่ 10,000 บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท เพราะฉะนั้นก็ น่าจะเป็นที่เรียกได้ว่าเอาไว้พิจารณากันนะคะ มันไม่ได้ต้องบอกว่าโอ้ยฝากขั้นต่ำ10 ล้านไม่ใช่ อันนั้นเขามีวิธีคิดดอกเบี้ยที่ต่างกันจึงหนึ่งนะคะ คุณสามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดาเนี่ยรับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะคะ คุณสามารถไปฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ 2568 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ gsb.or.th แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ GSB Contact Center คือ 1115 นะคะ เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ คอนเน่รสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานลงตัว อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน และ iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
ติดตามกันได้นะคะ คืนนี้ค่ะ วันพุธเจอกันกับเผือกเติ้ลและก็หอม3ทุ่มถึง5ทุ่มพร้อมๆกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Max Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้คอนเน่รสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆทุกด้าน iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย J&K Beauty เจอครบจบที่ Found and Found
คุณชมพู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชมพู่สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะคะ ตอนนี้คุณชมพู่อยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่ห้วยขวางค่ะ
อยู่ห้วยขวางบรรยากาศของห้วยขวางเป็นไงคะฟ้าครึ้มไหมคะ
โอ้มีนิดนึงนะคะพี่อ้อม
มีนิดหนึ่งนะคะอ่ะมันก็ต้องถามกันนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังว่าสภาพอากาศช่วงเย็นเป็นยังไงและการจราจรแถวนั้นเป็นไงบ้างคะ
โอ้พอดีหนูอยู่ในตึกอะค่ะไม่ได้ออกไปดู
เลยมองไม่เห็นใช่ไหม
ค่ะ
โดยทั่วไปแล้วแถวนั้นรถติดเยอะไหมคะ
ค่อนข้างติดนะคะช่วงเย็น
ค่อนข้างติดช่วงเย็นเพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะ ชิ้นไหน
ขอเป็นลิปสติกละกันค่ะ
ลิปสติกมีสีเฉพาะไหมคะที่ตัวเองแบบคิดว่าใช่
อ๋อเป็นสีชมพูนุดๆหน่อยค่ะ
ชมพูนุดนุดเราใช้ชมพูนุดเพราะว่า
ใช้แล้วแบบว่าดูไม่แต่งหนาเกินไปแต่ก็ดูไม่ธรรมชาติเกินไปจะดูกลางๆสดใสขึ้นมาคืออันนิดนึงอย่างเงี้ย
คือเรา add ความสดใสเข้ามาใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบธรรมชาติซะจนฉันดูไม่แต่งกับก็ไม่ได้แบบดูว่าแต่งแต่งแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรที่อยู่กลางๆนะคะคุณผู้ฟังการเลือกของแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบความถนัดที่ต้องถามเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราแบบว่าเรากำลังจะเดินทางกลับเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ทำให้เราสวยอีกนิดนึงก่อนกลับก็ได้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วใช่ป่ะชมพู่
ใช่
แล้วปกตินะคะ item อย่างเนี้ยไอ้ล่าสุดที่สั่งซื้อเนี่ยอย่างสมมติลิปสติกเนี่ยเคยมีประสบการณ์อะไรไหมคะที่เคยเป็นแบบเวลาสั่งแล้วกังวลหรือเราอะไรอย่างเงี้ยมีความกังวลอะไรบ้างไหมเวลาสั่งซื้อของ
เคยกังวลค่ะว่าบางทีเราไม่ได้ไปหน้าช็อปเนี่ยค่ะเราจะ swatch สีไม่ถูกเราจะไม่แน่ใจว่าอุ้ยสีนี้จะเหมาะกับเราไหมสีนี้จะเหมือนกับปกตรงปกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ มันอาจจะไม่พอดีกับเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือข้อดีมันก็ดีที่สะดวกแหละแต่อีกข้อหนึ่งคือมันไม่ได้เทียบมันไม่ได้ใช้มันไม่ได้เห็นจริงถูกไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะถ้าเกิดจะเป็น item ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นการซื้อ beauty item นะคะง่ายขึ้นค่ะไปที่ Found and Found ได้เลยนะคะชมพู่นะคะเอ้ยน้องชมพูค่ะวันนี้พี่อ้อมมี voucher มอบให้800 บาทเพื่อจะเอาไปเทียบสีที่คิดว่าใช่และจะได้เติมก่อนกลับบ้านให้สวยๆนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่อ้อม
ด้วยความยินดีค่ะทุกช่วงแบบนี้ค่ะจันทร์ถึงศุกร์เราจะเจอกันเวลาประมาณนี้พูดคุยกันสักนิดหน่อยแลกเปลี่ยนกันทำให้พี่อ้อมกับคนแถวนี้รู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจเทรนด์การแต่งหน้าที่มากขึ้นขอบคุณน้องชมพูนะคะ
ค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักสีอ่อนๆนิดนึงพอดีพอดีอ่ะแบบนี้แล้วแต่คุณถนัดแบบไหนนะคะถ้าคุณอยากจะลองไปดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีหรือญี่ปุ่นคุณก็แวะไปได้เหมือนกันเจอครบจบที่ Found and Found ค่ะ
เจอครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย Beauty Item ญี่ปุ่นเกาหลี ไม่ต้องหิ้ว ไม่ต้อง pre ไม่ต้องบินไปซื้อไกล เจอครบ จบที่ Found and Found
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนก็ ใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะวันนี้ก็เห็นอีกข่าวหนึ่งนะคะที่ทางม้าลายคนเดินข้ามแต่มอเตอร์ไซค์ ฝ่าไฟขึ้นมาแล้วก็ชนนะคะทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ได้รับความเสียหายและได้รับความบาดเจ็บเพราะฉะนั้นค่ะบางทีเราอยู่ในความถูกต้องของเรา ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปลอดภัยเพราะเรากำลังเผชิญกับ คนที่ไม่เคารพกฎก็ยังไงฝากกันด้วยนะคะคุณผู้ฟัง รู้ว่าทุกคนรีบใครๆก็อยากถึงบ้านเหมือนกันแต่ทุกคนก็อยากปลอดภัยค่ะเอาใจช่วยให้คุณได้เจอคนที่ไม่ใจร้ายบนถนนนะคะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
กินคนเดียวเดินคนเดียวฉันคนเดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงข้างความอ้างว้างเหมือนมันเริ่มเกาะกิน หัวใจ เอง